การเลือกประตูนะครับ เวลาที่เราจะซื้อประตูเขาจะถามว่าจะเลือกแบบไหนแบบ 6 โซน 18 โซน หรือว่า 33 โซนนะครับ อย่างบานนี้เป็น 33 โซน ซึ่งหลายคนสงสัยนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำให้ดูนะครับ ในตอนแรกที่ผมไม่มีโลหะนะครับ เครื่องจะไม่ร้องนะครับ แต่เมื่อเราพกอาวุธเข้ามา เพื่อนๆสังเกตไฟที่ตำแหน่งนี้นะครับ เห็นไหมฮะ แบบ 33 โซนนะครับ เขาจะระบุตำแหน่งได้ละเอียดเป็น 33 เป็น 33 ช่วง แต่ถ้าเป็น 6 โซน แถบไฟตรงนี้ก็จะใหญ่ขึ้นยิ่งจำนวนโซนเยอะเนี่ย จะยิ่งทำให้เราหาโลหะที่ซ่อนอยู่ในร่างกายเร็วขึ้นนะครับ อย่างผมซ่อนไว้ตรงนี้นะฮะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้เลย เห็นไหมฮะ ขึ้นไหมฮะ ครับ แต่ถ้าเป็นแบบ 6 โซน ไฟมันจะใหญ่กว่า ทำให้เราหาได้ช้ากว่านั่นเองครับ ดังนั้นเวลาเลือกประตูนะครับ เลือกให้เหมาะกับหน้างานของเรา อย่าง 6 โซนเป็นประตูที่ราคาถูกที่สุดนะครับ เวลาที่เราจะใช้เนี่ยเขาเหมาะสำหรับใช้สแกนคนจำนวนมากนะครับ เช่นเข้าสนามกีฬา หรือว่าเข้างานคอนเสิร์ตนะครับ ที่สแกนอาวุธใหญ่ ๆ แล้วก็ไม่ละเอียดมากนะครับ ใช้จำนวนประตูเยอะก็จะใช้ 6 โซน ส่วน 18 โซนกับ 33 โซนเนี่ยใช้ในงานละเอียด เช่นตรวจสอบการทุจริต เวลาเข้าห้องสอบนะครับ ตรวจนักเรียนเข้าห้องสอบ ตรวจพนักงานที่จะเอาโลหะมีค่าออกนอกโรงงานเป็นต้นนะครับ ก็จะใช้แบบ 18 กับ 33 โซน ดังนั้นเลือกประตูให้ตรงกับหน้างานนะครับ ก็จะได้ประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาครับผม